Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ Jookkui ตะลุยเกม วันนี้ครับผมเราจะมาแกะเครื่อง เพลย์สอง ฮะ ซึ่ง เพลย์สอง ตัวนี้ก็คือที่ได้มาจากคุณซีนะฮะ ก็สภาพฝุ่นเยอะมากครับผม แต่ว่าเป็นตัวพิเศษก็คือจะเป็นตัวดำใสครับผม เขาเรียกว่า Midnight Black ซึ่งฝุ่นเละเทะเลยเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราจะเปิดข้างในฮะ อันดับแรก นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดมาแล้วหรือยัง น่า น่าจะเปิดมาแล้วนะครับ ครับ มีรอย มีรอยตัดแล้ว ก็นี้เราจะเปิดมาทำความสะอาดกันนะครับ อันดับแรกฮะ ก็จับเครื่องคว่ำก่อน ก็งัดจุกยางฮะ สำหรับคนที่ไม่เคยเปิดก็ พยายามวางตำแหน่งไว้ที่เราจำได้ครับผม ที่เดิมที่เราจำได้บางอันจะเป็นจุกยาง บางอันจะเป็นจุกพลาสติกแข็งนะครับ เหมือนบอดี้ ผมก็จะเรียงแบบว่าตำแหน่งเดิม ตัวนี้จะยาวครับ เพราะว่ามันจะมีน็อตสั้นกับน็อตยาว ใส่ไม่ถูกมัน นี่ฮะ อันนี้เป็นน็อตสั้นครับ ก็จะเหลือสองตัว ดื้อ ดื้อ ไม่ยอมออก ใช้ที่หนีบฮะ หนีบมันขึ้นมา นี่ครับ น็อตตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะ ไซส์ ไซส์ยังไม่เท่ากัน อ่าครับ ทีนี้เรายกแผงนี้ออกมาครับก็อย่างที่เห็นว่าค่อนข้างจะเน่าครับ ค่อยๆยก ถ้าไม่เคยเปิดนะฮะ ต้องดูก่อนว่ามันติดตรงไหนบ้าง นี่ครับ ต้องยกแบบนี้ นี่ ข้างในก็ฝุ่นเคลอะฮะ ก็เดี๋ยวไป นี่เห็นไหมฮะ มือผม อ่า มันเป็นดำ ดำใส Midnight Black นี่ฮะ เห็นเงามือผมไหม อ่า นี่ นี่สองนิ้ว สามนิ้ว <laughs> ครับผม ก็เป็น body ใส ก็ไปทำความสะอาดก่อน นี่ฮะ ฝุ่นเคลอะเลย ฝุ่นเคลอะเลย ใช้แอลกอฮอล์สิริบัญชาเช็ดก็ได้ ถ้าไม่อยากใช้น้ำ ตอนนี้มาพัดลมก่อน พัดลม พัดลม ก็เขาจะมีน็อตอยู่นี้ตัวหนึ่ง อันนี้เอา เอานี้ออกก่อน นี้จะเป็นจอย ช่องเสียบจอยกับ memory เขาจะมีสายแพรอยู่ตรงนี้ฮะ ก็ถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าไปถอด เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวสวิตช์ power ก็สามารถยกขึ้นมา นี่ได้ ทำความสะอาด ระหว่างช่องรอยต่อได้ อันนี้ก็ไขเอาพัดลมออกฮะถ้าจำไม่ผิดพัดลมเนี่ยจะติด จะติดซิงค์ด้านล่างอยู่ ต้องถอดน็อตให้หมดก่อน ถึงจะยกออกได้ครับ นี่ติดสายจริงๆด้วย ครับผม งั้นจับคว่ำนี่ครับ ต้องขันน็อตให้หมดก่อนถึงจะยกได้ นี่ครับ ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ก็นะครับ มือผมดำใส ดำใส ตัวนี้แคปเริ่มเลย อืม นี่คือฟิวส์นะครับ ตัวนี้คือนี่ครับ ไฟเข้า พ่วงกับสวิตช์นี้เราสามารถยกเพื่อดึงออก ไอ้ตัวนี้มันโคลงเคลงโคลงเคลงเหมือนจะพัง เหมือนจะหลุดต้องระวังนะครับ นี่ครับ นี่ถอดออกออกมาได้เป็นชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้สามารถยกขึ้นมาได้นะครับ จะติด จะติดตรงนี้นิดนึง นี่ครับ ยกอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียบไฟกับอันนี้ ตัวนี้จะเป็นแผงแปลงไฟครับ ภาค ภาคจ่ายไฟ มันจะบิน ตัวนี้บิน ตัวนี้เป็นฟิวส์ อ่า ตัวนี้เป็นเสียบกับปลั๊กไฟเข้า อันนี้เป็น step down ของเขา เขาก็จะแปลง ตัวนี้รับ แล้วทำไมเขียนสองร้อยห้าสิบโวลต์เนาะแต่ว่าตัวตัวเครื่องเขียนสิบโวลต์นะครับเขียนหนึ่งร้อยสิบนะครับ โอเคด้วยเหมือน เหมือนเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนบอร์ดมาหรือเปล่า นี้แปลว่าน่าจะมีคนซ่อมมาแล้ว ฮะตัวนี้น่าจะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบไม่รู้สิผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจฮะเอาไว้ก่อน อ่านี่ครับ ตัวนี้เป็นซิงค์ที่ไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์สามารถยกขึ้นมาได้เลยฝุ่นเยอะแยะเลย อ่า ยกอันนี้ออกกันนะครับ เป็นแผ่นพลาสติกเอาไว้บัง บังไม่ให้วงจรสัมผัสกับ ซิงค์ ครับนี่เลยตัวนี้ นี่คือ อ๋อนี่ฮะ เขามี แปลว่าเคยถอดพัดลมแล้วเพราะถ้า ปกติไม่เคยถอดพัดลมพัดลมจะโดนแปะอยู่ตรงนี้ นะครับ ลอกเอากระดาษออก กระดาษตัวนี้คืออะไรเขาเอาไว้แปะ แปะสายไฟให้อยู่กับที่เฉยๆครับ นี่ติด ติดซิงค์ตัวนี้ จริงๆสายมันควรจะอยู่ บนซิงค์นะครับมันไม่ควรจะไปอยู่ใต้ซิงค์ อยู่ใต้ซิงค์แล้วถอดยาก อ่านี่ครับยกออกมาได้แล้ว นี่ครับแปลว่า แปลงมาแล้วครับตัวนี้คือชิป อ่า Super เซเว่น อี สิบเจ็ด ครับผมแล้วก็ต่อต่อสายไฟนี่คือแปลงมาแล้วเรียบร้อย นี่ครับผมก็ยกอันนี้ขึ้น ปึ๊บอ่าครับ ตัวนี้เป็นชุดพัดลม อ่าก็เดี๋ยวไปทำความสะอาด เละเทะมากเลยอันนี้ก็แผง แผงตัวนี้ก็เป็นตัวใสอ่ะแผงใสเหมือนกัน ส่วนที่เหลือนี้เอ่อจะมี ชิ้นนี้ก็คือ controller ฮะ controller ตัวนี้มันจะคว่ำหน้าอยู่ ตอนนี้จะคว่ำอยู่เราสามารถถอด ถอดข้างไหนดี ถอดข้างนี้แล้วกัน นะครับ จะเป็นตัวล็อกอยู่ถ้าเวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปฮะเอาสีฟ้าวางเข้าไปแล้วนี้ก็ กดลงมาล็อกเหมือนเดิมฮะอ่า นี่ก็ถอด controller ออก นี่ก็อีกสาม สามชิ้นนี่หนึ่งชิ้นเป็นสี่ชิ้น ตัวนี้ก็อีกหนึ่งนะครับ เป็น เป็นห้า วิธีถอดนะฮะ ก็ยกอันนี้ขึ้น อ่า นี่ นี่ครับหนึ่งแล้ว ตัวนี้ยกได้ไหม ยก ยกไม่ได้ต้องดึงเอา ครับผม อันนี้ ตัวนี้ไฟ อ่า สอง อ่า สาม สี่ ห้า หมดแล้ว ข้างใต้มีไหม อ๋อ ตัวนี้ล็อกกันอยู่ อ่า นี่ครับ นี่ก็เป็นแผง เมนบอร์ด แล้วนี่ก็เป็น heatsink ครับผม ยกขึ้นมาได้ นี่คือ นี่คือฐาน แล้วก็ตัวนี้เป็น เหมือนแบบซิลิโคนไว้แปะกับ heatsink ครับ เพื่อระบายความร้อน เนี่ยครับ เราก็สามารถไปทำความสะอาดได้ แต่ เพลย์สอง ไม่น่ามีปัญหาเรื่องความร้อน ครับ นี่ก็สายไฟที่เขาเดินไว้พอแปลง เนี่ยครับ ก็แยกชิ้นส่วนไปทำความสะอาดครับ ตัวนี้เป็นไดร์ เป็นไดร์ของ เพลย์สอง ซึ่ง ผมก็ไม่กล้าทำอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะอ่านไม่ได้เนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวแค่ไปปัดฝุ่นไปเป่าฝุ่น ตอนนี้อาจจะต้องไปขัด นะฮะ เดี๋ยวไว้ขัดเสร็จแล้วมาประกอบเครื่องกัน ใช้นี่ฮะ แปรงทาสีเบอร์อะไรก็แล้วแต่นี่ฮะ เวลาเราปัดเราต้องระวังด้วย นะฮะ ปัด เบาๆฮะ ให้ฝุ่นออกพอ อย่าให้แบบ อะไรอะ วงจรเม็ดอะไรติดออกไปด้วย ฮะ เราก็ค่อยๆปัด เดี๋ยวผมไปปัดในห้องน้ำ เดี๋ยวไว้ ปัดเสร็จแล้วมาดูต่อกัน อันนี้ก็คือ drive heat sink ครับผม ก็แผงวงจรตัวหลัก ครับ ก็ประกอบย้อนกลับฮะ ประกอบย้อนกลับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช Jookkui Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Jookkui ฮอบบี้เวิลด์